เวลาที่เริ่มเข้าใจพระธรรมเนี่ยนะคะ ไม่ใช่หมายความว่าความเป็นตัวเราเนี่ยจะหมดสิ้นไป การที่จะรู้ว่าเป็นสภาพธรรมะที่ไม่ใช่เราจริงๆ ต้องอาศัยกาลเวลา เพราะฉะนั้นแม้ว่าเราจะได้ฟังธรรมะแล้วนะคะ เช่นได้ฟังว่ากำลังเห็นขณะนี้เป็นสภาพธรรมะที่ปรากฏทางตา หรือว่าเสียงที่ปรากฏขณะนี้ก็เป็นสภาพธรรมะอย่างหนึ่ง นี่เราก็ได้ฟังค่ะ แต่ว่ากว่าที่จะรู้ความจริงที่จะรู้ความต่างกันของนามธรรมและรูปธรรม ก็ต้องอาศัยการที่ขณะใดที่สติเกิด รู้ค่ะขณะนั้นว่า ไม่หลงลืมสติ ขณะใดที่สติไม่เกิดหลงลืมสติก็รู้ว่าต่างกัน เพราะฉะนั้นเมื่อใดที่สติเกิดนะคะ หมายความว่าขณะนั้นมีปรมัตถธรรมเป็นอารมณ์
พุทธัง สารณัง คัจฉา มิ
สถานที่แห่งนี้เรียกว่าบนภูเขาคิชฌกูฏ เป็นพระคันธกุฎีของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่ง มีความเป็นมาหลายเรื่องนับตั้งแต่ที่ทุกท่านคงจะเคยได้ทราบว่า เช่น พระเทวทัตได้กลิ้งก้อนหิน เพื่อที่จะทำร้ายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำให้พระบาทมีพระโลหิตห่อ ซึ่งขณะนี้ก็ได้มาพร้อมกันเพื่อที่จะได้แสดงความเคารพด้วยการถวายดอกไม้ แล้วก็มีการสนทนาธรรม ซึ่งทุกครั้งและทุกสถานที่ก็ได้มีการถือปฏิบัติ อย่างที่ได้ผ่านมาแล้วหลายๆแห่ง สำหรับ ฝรั่งที่ซ้ายมือนั้นคือคุณลอดเดเวส สมัยหนึ่งท่านเป็นอุปทูต ของประเทศเนเธอร์แลนด์ประจำอยู่ประเทศไทย และต่อไปท่านก็ไปเป็นเอกอัครราชทูตประจำตามที่ต่างๆ สำหรับภรรยาของท่านคือคุณนีน่าวันกอค่ำเป็นผู้ที่น่ายกย่องสรรเสริญอย่างมากที่สุด เพราะว่าท่านเป็นฝรั่งที่ได้สนใจที่จะศึกษาพระพุทธศาสนา เมื่อท่านได้ศึกษาแล้วก็ท่านสามารถที่จะทำประโยชน์โดยการเขียนหนังสือ ตามที่ท่านได้เข้าใจส่งมามอบให้กับท่านอาจารย์สุจินต์ เพราะฉะนั้นหนังสือที่ท่านเขียนไปแล้ว เช่น พระพุทธศาสนาในชีวิตประจำวัน ธรรมะปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ซึ่งมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ทำให้ชาวต่างประเทศที่ไม่สามารถจะเข้าใจภาษาไทยก็อ่านภาษาอังกฤษได้ และสำหรับคนไทยที่สนใจอยากจะเข้าใจว่า คำศัพท์ต่างๆ หรือความหมายที่ใช้ในภาษาอังกฤษนั้นมีประโยคอย่างไรคำอย่างไร ก็ได้รับประโยชน์จากหนังสือตามที่คุณนีน่าได้เขียนไว้ นับว่าเป็นผู้หนึ่งที่ได้ทำคุณทำประโยชน์ให้กับพระพุทธศาสนา เนื่องจากว่า ทุกท่านก็คงยังต้องมีปัญหาที่จะเรียนถามเกี่ยวกับข้อธรรมะและท่านอาจารย์สุจินต์ก็จะได้อธิบาย ตามที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ฟัง ทุกๆท่าน พื้นที่ที่ปรากฏอยู่ข้างหน้านี้เป็นภูเขาล้อมรอบกรุงราชคฤห์ ซึ่ง ในครั้งนั้นพระเจ้าพิมพิสารเป็นพระเจ้าแผ่นดินปกครองกรุงราชคฤห์
เราก็มีโอกาสได้มาสู่สถานที่ที่พระผู้มีพระภาค
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงจะ เกี่ยวข้องกับทางการรักษาบ้านเมือง
ประทับมากที่สุดบนยอดเขา
เนื่องจากว่าเป็นเทือกเขายาว
เวลาที่ประทับ
ล้อมรอบทั้งหมดเลย
นะคะ ประทับที่เขาคิชฌกูฏต่างประเทศ
การที่จะปกป้องประเทศก็จำเป็นจะต้องอาศัยธรรมชาติเป็นเครื่อง
ขณะนี้เราก็คงจะได้บูชาพระผู้มีพระภาคนะคะ
ป้องกัน ทำให้
ด้วยการระลึก
ไม่ให้ศัตรูเนี่ยได้เข้ามาเบียดเบียนและลุกลานได้
พระองค์ได้ทรงแสดงไว้
อันนี้ก็ต่อจากนี้ไปก็เป็นการ
ตลอด 45 พรรษา ตามที่เราได้ฟังแล้วก็ได้พิจารณาและพร้อมที่จะประพฤติปฏิบัติตามเท่าที่สามารถจะทำได้
สนทนาธรรมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้เข้าสู่รายการตามปกติได้ครับ
เพราะเหตุว่าวันก่อนนี้นะคะ เราก็ได้พูดกันถึงเรื่องวันที่เรารอคอยวันกันไปด้วย แต่ถึงอย่างไรก็ตามค่ะ เราก็ทราบว่า <coughs> ผลที่จะบรรลุได้เนี่ยนะคะ ต้องทีละขณะทีละขณะจริงๆ เพราะฉะนั้นในขณะใดที่สติปัฏฐานไม่เกิด แต่ว่า วันก่อนนี้เราพูดกันถึงว่ามีเหตุ <coughs> ใกล้อะไรที่จะทำให้สติปัฏฐานเกิด เหตุใกล้นั้นมีอย่างเดียวนะคะ คือสัญญาความจำที่มั่นคง ว่าขณะนี้เป็นสภาพธรรมะ ทุกอย่างไม่มีอะไรเลย ซึ่งไม่ใช่นามธรรมและรูปธรรม นี่เป็น สิ่งที่เรากล่าวถึงนะคะ คือเหตุใกล้ แต่นอกจากนั้นยังมีเหตุไกลด้วย แสดงธรรมะ เสียงที่ปรากฏเป็นธรรมะ ทุกอย่างเป็นธรรมะ แต่ว่า ถ้าขณะนี้สติยังไม่ระลึกที่สภาพธรรมะ ก็ยังต้องอาศัยเหตุอื่นๆ ซึ่งเป็นเหตุไกลนะคะ เริ่มด้วยการเป็นผู้ที่กระทำกุศลทุกประการ เท่าที่จะกระทำได้ มิฉะนั้นแล้วบางท่านเนี่ยค่ะ ก็คิดว่าต้องการแต่สติปัฏฐานอย่างเดียว ที่เคยมีผู้ถามว่า ทำยังไงสติถึงจะเกิดมากๆ นี่ก็แสดงเห็นว่าเมินกุศลอื่นนะคะ แล้วก็มุ่งแต่เฉพาะสติปัฏฐาน ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ วันที่รอคอยที่จะถึงได้เนี่ยนะคะ ก็หมายความว่านอกจากจะมีเหตุใกล้แล้วยังต้องมีเหตุอื่นซึ่งเป็นบารมีด้วย เพราะฉะนั้นกุศลมีถึง10ประการนะคะ ทาน ฐานะการสละสิ่งที่เป็นประโยชน์กับบุคคลอื่น ก็เป็นกุศลประการหนึ่ง ศีล แล้วก็ความสงบของขณะที่จิตของเราเศร้าหมองด้วยอกุศล เพราะฉะนั้นก็คือว่าค่ะ เราเป็นผู้ที่ไม่ประมาท โดยการที่ว่าแม้กุศลเล็กๆน้อยๆนะคะ ซึ่งเราคิดว่ารอไว้ก่อน แต่รอไว้ก่อนนะคะ ขณะหนึ่งก็ผ่านไป ขณะหนึ่งก็ผ่านไป และแต่ละขณะเนี่ยจะต้องไปสู่วันที่รอคอย เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะว่าขอให้เราซึ่งเคยเป็นผู้ที่อาจจะว่ายากนะคะ แม้ว่าจะได้ฟังพระธรรม แต่ว่าใจเนี่ยยังไม่น้อมไปที่จะประพฤติปฏิบัติ บนสวรรค์เนี่ยค่ะเป็นผลของกุศลกรรม เพราะฉะนั้นถ้ากุศลจิตให้ผล ต้องเกิดบนสวรรค์หรือว่าในภูมิที่เป็นสุคติเช่นมนุษย์ ถึงพระผู้มีพระภาคจะตรัสอย่างไรจะทรงแสดงอย่างไรก็ไม่พ้นจากเหตุและผล คือทรงแสดงว่าการมาด้วยศรัทธานะคะ มาด้วยกุศลจิต เพราะฉะนั้นเมื่อถึงเวลาที่กุศลจิตนี้ให้ผลก็ต้องให้ผลดี จะเกิดบนสวรรค์หรือจะเกิดในมนุษย์สุคติภูมิก็ได้ ผลของกุศลจะไม่ทำให้ไปสู่อบายภูมิค่ะ
ผลของความตั้งใจด้วยศรัทธาที่ใน
ใดเป็นอกุศลคืออกุศล เพื่อเราจะได้เป็นผู้ที่ไม่ประมาท และเป็นผู้ที่รู้ความจริงตรงตามความจริงด้วย ต้องมั่นคงว่ากุศลกรรมให้ผลคือทำให้กุศลวิบากจิตเกิด อกุศลกรรมให้ผลคือทำให้อกุศลวิบากเกิด นี่คือพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงไว้ โอกาสอย่างนี้หาไม่ง่ายค่ะ
ฟังที่ท่านอาจารย์ว่า หนทางที่เรากำลังเดินนี้คือ พระอรหันต์จำนวนมากมาย ได้ดำเนินมาเส้นทางนี้ แล้วเราก็กำลัง เดินตามรอยพระบาทของท่าน จากพระธรรมคำสั่งสอนเนี่ยนะครับ แล้วก็ฟังจากที่ท่านอาจารย์เนี่ย สภาพธรรมต่างๆ ทางตาหูจมูก
เวลาที่เริ่มเข้าใจพระธรรมเนี่ยนะคะ ไม่ใช่หมายความว่าความเป็นตัวเราเนี่ยจะหมดสิ้นไป การที่จะรู้ว่าเป็นสภาพธรรมะที่ไม่ใช่เราจริงๆ ต้องอาศัยกาลเวลา เพราะฉะนั้นแม้ว่าเราจะได้ฟังธรรมะแล้วนะคะ เช่นได้ฟังว่ากำลังเห็นขณะนี้เป็นสภาพธรรมะที่ปรากฏทางตา หรือว่าเสียงที่ปรากฏขณะนี้ก็เป็นสภาพธรรมะอย่างหนึ่ง นี่เราก็ได้ฟังค่ะแต่ว่ากว่าที่จะรู้ความจริงที่จะรู้ความต่างกันของนามธรรมและรูปธรรม ก็ต้องอาศัยการที่ขณะใดที่สติเกิด รู้ค่ะขณะนั้นว่า ไม่หลงลืมสติ ขณะใดที่สติไม่เกิดหลงลืมสติก็รู้ว่าต่างกัน เพราะฉะนั้นเมื่อใดที่สติเกิดนะคะ หมายความว่าขณะนั้นมีปรมัตถธรรมเป็นอารมณ์ คำว่าปรมัตถธรรมก็คือว่าสภาพธรรมะแม้ในขณะนี้นะคะ เป็นสิ่งที่มีจริงไม่มีใครที่สามารถจะเปลี่ยนแปลงลักษณะของสภาพธรรมะนี้ได้ แต่ไม่ใช่รู้จริงอย่างนี้ ต้องอาศัยการที่สติเกิดนะคะ แล้วระลึกลักษณะของปรมัตถ์ แล้วก็เข้าใจในสภาพที่เป็นปรมัตถ์ เพราะว่าปรมัตถธรรมเป็นปรมัตถธรรมค่ะ ใครจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจ ใครจะรู้หรือไม่รู้ ปรมัตถธรรมก็ยังคงเป็นปรมัตถธรรม เพราะฉะนั้นเมื่อสติระลึก นะคะ ระลึกลักษณะที่เป็นปรมัตถธรรม หมายความว่าเราไม่ได้รู้ในสภาพที่เป็นเสื่อ เราไม่ได้รู้ในสภาพที่เป็นไมโครโฟน แต่เรารู้ในลักษณะที่แข็งที่สติกำลังระลึกตรงนั้นนะคะ แล้วก็ ไม่ใช่มีแต่เฉพาะสติที่ระลึกที่แข็ง เพราะเหตุว่าถ้าเป็นผู้ที่เจริญสติสมควรที่สติจะระลึกลักษณะของนามธรรมอื่นค่ะ แต่เป็นเรื่องที่รู้จริงๆว่าขณะใดสติเกิดที่เป็นสัมมาสติค่ะ ขณะที่กำลังคิดนึกเรื่อง แข็งนะคะ สมมติว่ามีแข็ง แล้วก็กำลังรู้แข็ง แล้วก็สติอาจจะระลึกลักษณะที่แข็ง แต่กำลังระลึกว่าขณะนี้เป็นรูปธรรมชนิดหนึ่ง ขณะนั้นแข็งดับไปไม่รู้ว่าเท่าไหร่ แสดงให้เห็นว่าเราจะนึกเรื่องสภาพธรรมะที่เป็นปรมัตถธรรมอย่างไร ก็ไม่ได้เป็นขณะที่สติกำลังประจักษ์ลักษณะที่เกิดแล้วดับอย่างรวดเร็วของสภาพธรรมะนั้น เพราะฉะนั้นแข็งที่กำลังปรากฏในขณะนี้นะคะ จริง แต่ว่าความรู้ของเราเนี่ยพอที่จะประจักษ์การเกิดดับไหม หรือว่ามีความคิดแทรกขึ้นมา ว่าขณะนี้เป็นรูปธรรม เป็นสภาพธรรมะอย่างหนึ่ง ขณะที่แข็งกำลังเกิดดับเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะคะ ความคิดของเราเกิดขึ้นแทนการประจักษ์แจ้งลักษณะที่เกิดขึ้นและดับไป เพราะฉะนั้นก็จะได้ทราบว่าการอบรมเจริญปัญญาเนี่ยค่ะเป็นปัญญาจริงๆนะคะ ซึ่งค่อยๆระลึกลักษณะของสภาพธรรมะทั่วขึ้นทีละเล็กทีละน้อยจนกว่าจะสามารถรู้แจ้งความจริงของสภาพธรรมะ แม้ว่าขณะนี้ทุกคนมีแข็งปรากฏ และผู้ที่ได้ประจักษ์ว่าสภาพแข็งนี้เกิดดับ นามธรรมก็เกิดดับ รูปธรรมก็เกิดดับ ท่านเหล่านั้นประจักษ์แจ้งโดยเริ่มจากการฟังพระธรรมไม่ว่ากี่ชาตินะคะ จากพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้ากี่พระองค์ แต่แม้กระนั้นก็ได้ มีสัญญาความจำทีละเล็กทีละน้อยเนี่ยค่ะ จนกว่าจะเป็นความมั่นคง และเมื่อเป็นความมั่นคง สติก็สามารถที่จะระลึกลักษณะของสภาพธรรมะ แต่ก็ยังจะต้องอบรมเจริญไปเรื่อยๆ พร้อมกับการที่ไม่ติดหรือว่าไม่ต้องการ หรือว่าไม่หวังว่าจะให้สติ หรือว่าสภาพธรรมะปรากฏกับตนนะคะ เมื่อยังไม่ถึงเวลาที่จะปรากฏ
สติยังไม่ได้ เกิดน่ะเป็นเพียงระลึกรู้เท่านั้นระลึกรู้อารมณ์เท่านั้นแต่สติยังไม่เกิดนี่มีจะได้ไหม
ลักษณะของสตินะคะ เป็นสภาพที่ระลึกรู้ค่ะ
จะทราบระลึกรู้ถูกแต่ถ้าเผื่ออารมณ์ที่สติระลึกรู้เนี่ยเป็นกุศลก็ได้อกุศลก็ได้ใช่ไหม
ได้ทุกอย่างค่ะ
ได้ทุกอย่างอันนี้เคลียร์นะคะหมายความว่าระลึกรู้โกรธก็ได้ซึ่งเป็นอกุศลหรือกุศลก็ได้ซึ่งเป็น อะไรล่ะ การทำให้ทำบุญให้ทานหรือการ วิรัตทุจริตทั้งหลายเนี่ยนะฮะหรือว่าระลึกรู้สิ่งที่กำลังปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายนะฮะอันนี้ก็เป็นระลึกรู้ ซึ่งได้
ถ้าเรารู้ว่าสภาพธรรมะที่มีจริงๆเนี่ยนะคะเป็นของจริงที่สติระลึกรู้ได้ทุกอย่าง อย่างนี้ก็คลุมไปหมดเลย
ทั้งกุศลและอกุศล
ทุกอย่างค่ะ ทุกอย่างที่เป็นของจริงนะคะ
แต่ว่าเขาจะเกิดในเมื่อเป็นโสภณะเท่านั้นใช่ไหม
ตัวสติเองนะคะเป็นโสภณะเป็นธรรมะฝ่ายดี เพราะเหตุว่าอกุศลจิตประกอบด้วยอวิชชาความไม่รู้ เพราะฉะนั้นจะมาระลึกรู้อะไรไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องทราบว่าที่เป็นสตินะเพราะเหตุว่าเป็นธรรมะที่ระลึกรู้ด้วยนะคะ เพราะเหตุว่าถ้าเราระลึกในการให้ทาน เราไม่ได้รู้ว่าไม่ใช่ตัวเรา ขณะที่รักษาศีลวิรัตทุจริต เราก็ไม่ได้รู้ว่าเป็นแต่เพียงธาตุหรือเป็นสภาพธรรมะแต่ละอย่าง เพราะฉะนั้นเวลาใช้คำว่าสติปัฏฐาน สติสัมปชัญญะ หมายความถึงสติที่ระลึกลักษณะที่เป็นปรมัตถธรรม รู้ลักษณะที่เป็นปรมัตถธรรม ถ้าเราไม่ได้เคยฟังพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงเลย ไม่มีใครเลยค่ะที่สติปัฏฐานเนี่ยจะเกิดระลึกลักษณะที่เป็นปรมัตถธรรม
และปรมัตถธรรมนั้นจะเป็นกุศลก็ได้อกุศลก็ได้
ปรมัตถธรรมหมายความถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของจริงค่ะ
รวมไปหมดใช่ อันนี้เคลียร์นะคะ
พุทธัง สารนัง คัจฉา มิ ธัมมัง สารนัง คัจฉา มิ สังฆัง สารนัง คัจฉา